สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พิธา เคลียร์ชัด 3 ปมร้อน ตอบจดหมายตัวแทนข้าราชการบำนาญ ยืนยัน ไม่ตัด ไม่ลดบำนาญ ย้ำ รู้ว่าเสี่ยง แต่ถ้าไม่พูดอาจสายเกินการ วันที่ 7 มิถุนายน 2565 นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ตอบจดหมาย นายศรศักดิ์ อ้วนล้วน ประธานศูนย์พิทักษ์สิทธิและสวัสดิการข้าราชการบำนาญแห่งประเทศไทย ต่อกรณีการอภิปรายงบประมาณปี 2566 เกี่ยวกับผลกระทบต่อข้าราชการบำนาญว่า เป็นการตอบจดหมายตามสัญญา เพื่อตอบข้อสงสัยที่มีต่อการอภิปรายงบประมาณของตนในสภา 3 ประเด็น ประเด็นที่ 1 มีอคติกับข้าราชการบำนาญหรือไม่ อะไรคือความหมายของงบช้างป่วย ซึ่งช้างป่วยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงข้าราชการบำนาญ แต่หมายถึงวิธีการจัดงบประมาณของประเทศของรัฐบาล รวมถึงรายได้ รายจ่าย การกู้ชดเชยขาดดุล ซึ่งไม่สามารถทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้อย่างยั่งยืน ประเด็นที่ 2 มีนโยบายในการตัดงบประมาณเงินเดือนหรือบำนาญหรือไม่ ตนยืนยันว่าไม่ตัด ไม่ลด เงินบำนาญจะไม่ถูกกระทบ ประเด็นที่ 3 กรณีรู้สึกว่าการอภิปรายทำลายความรู้สึกของผู้อาวุโส พาดพิงให้เกิดความเสียหายนั้น ขอยืนยันในเจตนาและความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีเจตนาในการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรเพื่อทำลายความรู้สึก ยืนยันว่าเคารพประชาชนทุกคนเท่ากัน ไม่ว่าข้าราชการหรือประชาชน โดยเฉพาะผู้อาวุโสในช่วงวิกฤตสังคมสูงวัยที่ตนต้องการทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนดีขึ้น ทั้งนี้ขอขอบคุณทุกข้อท้วงติง คำแนะนำ และขออภัยหากการทำหน้าที่ผู้แทนของตนทำให้กังวล เสียใจ หรือเสียความรู้สึกก่อนอภิปรายนั้นพอทราบว่ามีความเสี่ยงในการพูดเรื่องนี้ แต่คิดว่าควรพูดตั้งแต่ตอนนี้แทนที่จะไปพูดในอนาคต เพราะเป็นห่วงสถานการณ์งบประมาณ โดยเฉพาะรายได้ของเราในอนาคตที่อาจจะกระทบกับคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะอายุหรือสาขาอาชีพอะไร ตอนนี้เรายังมีเวลาระดมสมองช่วยกันก่อนสายเกินแก้ ขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ